สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bell Ksr นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กันที่หมู่บ้านเคหะ1นะครับผมเคหะ1ก็มันจะมีเคหะ2ด้วยนะครับตอนที่ผมไปเอา Kevlar คาร์บอนนะครับผมที่ อ้อมค่ายนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเคหะ2นะครับผมก็อยู่ที่ร้านช่างกอล์ฟเคหะนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูรถ ที่ร้านพี่ก๊อฟนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากเดี๋ยวเราจะดูกันไปยาวๆเลยนะไปเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ก๊อฟกันเลยนะบอกเลยว่าคันนี้ ชุดสี หายากไม่เชิงหายากหรอกครับคนเล่นน้อยด้วยเนาะไปเดี๋ยวเราไปเจอพี่ก๊อฟกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี้เราอยู่กันที่ร้านพี่ก๊อฟ
ครับ ครับผม
นะครับผมก็วันนี้รบกวนพี่ก๊อฟไหมวันอาทิตย์
ไม่เป็นไร
ไม่ <laughs> ก็ที่ผมเมื่อกี้ผมบอกพี่ก๊อฟไปว่าตอนต้นคลิปพี่ว่าชุดสีตัวเนี้ยคนแบบน้อย
ใช่ใช่
น้อย
ไม่ค่อยมีใคร ทำกัน
มันเป็นชุดสีแท้ครับพี่
ชุดสีแท้ครับ
สีนี้เลยเมื่อก่อนคันนี้มันเป็นสีอะไรครับพี่ก๊อฟ
สีนี้เลย สีแดงครับ
เป็นสีแดง
รถซื้อมาเป็นสีแดง
เป็นสีแดงแล้ว
แล้วนี่เปลี่ยนเป็นสีนี้
มันหายังหาได้ครับพี่ก๊อฟ
ยังหาได้ครับ
รถ เป็น10 ปีแล้ว
หาได้ครับมีคนสั่งได้ที่บ้านเราด้วย
ราคาเป็นยังไงครับพี่ตัวนี้
ก็ รวมชิ้นดำรวมสติกเกอร์ก็5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาท
อ๋อมันก็ราคาเหมือนกับชุดสีทั่วไปไหมครับพี่ก๊อฟ
ยังไม่แพงครับ
ยังไม่แพง
ยังหาได้
ถ้าเป็นสีนู้นแหละครับพี่เขียวบอล
สีไหน โอ้ยอันนั้น20,000 กว่า
20,000 กว่าเลยครับพี่ก๊อฟ
ครับผม
โอเคครับพี่ก๊อฟเดี๋ยวทำอะไรบ้างคันนี้เดี๋ยวผมขอให้พี่ก๊อฟพาไปดูเลยครับพี่
ได้ ได้ครับได้ครับ
ครับพี่เอาอะไรเลยว่ามาเลยครับ
เอาแล้วแต่เบลชี้เลยครับ
ข้างบนพี่ก๊อฟเมื่อกี้ชุดสีบอกไปแล้วครับ
อันนี้เป็นปั๊ม เดิมครับ
ครับ
ปั๊มเดิม110 i เบิกมาแล้วก็มีแท้ครับ
110 i ครับ แท้ ครับ เท่าไหร่ครับพี่ก๊อฟตัวนี้ แพงไหมครับพี่
รวมไอ้นี่แล้วประมาณ 700นะรวมมือ
ครับ อ๋อไอ้ก้านเบรกด้วยอ๋อนี่แท้ด้วยครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ แท้ครับ
โอ้ 700
แล้วก็มีประกับ
ประกับอันนี้ประกับอะไรครับพี่ก๊อฟ
TZ
TZ ครับ
ครับ มีแล้วก็มันกับสายระฆังทองนะซื้อมันทั้งชุดเลย
อ๋อ นี่พี่ก๊อฟกลับหัวครับพี่กลับหัวใช่ไหมอ๋อคือถ้าเราเอาขึ้นมาข้างบนนี้มันจะ
ใช่ครับ มัน ติดตั้งยาก
อ๋อติดตั้งยากอ๋อโอเค แท้ไหมครับพี่ก๊อฟตัวนี้แท้
แท้แท้ครับรวมสายก็800
800เลยโอเคครับพี่ก๊อฟก็พวกอุดปลายเฮนอะไรนี่แหละครับพี่ก๊อฟ
ครับ ปลายแฮนด์นี้
ครับ
ซื้อจากร้านน้องซัน
ครับ
ร้านสุนทรมอเตอร์ไซค์
สุนทรครับ
ก็300
เป็นของนาคมไหมพี่ใช่ไหมของนาคมนะครับพวกเรือนไม้อะไรพี่ก๊อฟได้เปลี่ยนไหมครับ
นาคมครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยยังหักอยู่
ยังเดิมอยู่ ยังหักอยู่แต่ว่าขึ้นปกติไหมครับพี่ก๊อฟ
<laughs> ขึ้นครับไม่ขึ้น
โอเคครับประมาณนี้ข้างล่างเหรอครับพี่ก๊อฟ
ข้างล่าง
อันนี้ก็เบิกใหม่ใช่ไหมครับ
เบิกใหม่หมดเลยครับ
เป็นตรงรุ่นมันเลยไหมครับพี่ก๊อฟ
ตรงรุ่นครับ
ตรงรุ่นมันเลยโอเคครับพี่ก๊อฟเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างหน่อยครับพี่ข้างล่างมีทำอะไรบ้างครับคันนี้ ครับว่ามาเลยครับ
มีจานเจาะแท้
ครับจานเจาะแท้
ซื้อร้านนาเอ็ก
ครับพี่เอ็กอันนี้เวลาซื้อร้านพี่เอ็กนี่พี่ก๊อฟต้องเอาไปสับไหมครับหรือว่า
อันนี้ซื้อขาดครับ
ซื้อขาดเลยประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ครับ 700
700
ครับ
โอ้ได้ผมเห็นไอ้100 200นี่ไม่ใช่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่อันนั้นของธรรมดา
เอาของธรรมดาโอเคครับพี่ก๊อฟต่อไปแล้วพี่
แล้วก็มีล้อ Excel
ครับล้อ Excel สี
สีม่วง
ม่วง ตัวนี้เป็น1เท่าไหร่ครับพี่ก๊อฟ
1.2 ครับ
1.2 โอ้แล้วราคามันจะเท่า 14ไหมครับพี่หรือว่าแพงกว่า
ราคาเท่ากันนะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ก๊อฟ
1,900ครับ
1,900อ๋อ 1,900โอเคครับปกดุมเลยนี่เหรอครับพี่ก๊อฟ
ดุมเป็นของ 110i ครับทั้งกระบอกโช้คเลยกระบอกโช้คเบิกมา
เอ้า
110i หมดเลย
โอ้ทำไมต้อง110 i อ่ะพี่ของตัวรุ่นมัน
วันนั้นที่ไปซื้อมันไม่มีของ 125
โอ้ย
ก็รี
รีบเอา
บเอาก็เอา 110i มาก่อน
ครับแล้วการใช้งานมันก็เหมือนกันนะครับชุดนี้เท่าไหร่ได้พี่ก๊อฟพวกกระบอกทั้งแกนเลยไหมครับพี่
เหมือนนะครับ ทั้งแกนครับ
ทั้งแกนเลย แล้วก็ปาดนี้เลย
อันนี้ตัดแกนแล้วแต่
ครับ
มันก็ยังโผล่อยู่ดิ
โอ้แต่ว่าพี่ก๊อฟโหลดเยอะมากเลยครับพี่โอ้โอเคครับแล้วพวก
โหลดเยอะโหลดเยอะ
ปั๊มเหรอครับพี่ก๊อฟปั๊มสายอะไรเนี่ยครับ
สายปั๊มของนิชิน
ครับ
สายสวิป
ปั๊มเทใช่ไหมครับพี่ตัวนี้
ปั๊มแท้ครับ
ครับผมชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่ก๊อฟปั๊มขาอะไรเนี่ยครับ สาย
สายเบรกประมาณ800ปั๊ม 1,700 ขา300อันนี้ขายงานธรรมดาอยู่
800 1,700 ครับ 300 งานธรรมดา300
ครับ
โอเค รถใช้ไหมครับพี่ก๊อฟตอนนี้คันนี้
รถใช้ไหมครับ
ใช้ใหม่นะครับโอเคประมาณนี้ ก็ต่อไปเลยครับพี่ก๊อฟพวกเดี๋ยวเครื่องเราไว้ด้านหลังนะพี่นะ ครับพี่พวกด้านหลังนี้พี่ก๊อฟทำอะไรบ้างครับคันนี้
ด้านหลังก็มี
ครับ
พักเท้า MSX
พักเท้า MX ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่ต้องแปลงไหมครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ แรงครับ
แปลงโอเคสเตย์อะไรนี้เบิกไหมครับพี่ก๊อฟ
สเตย์ ไม่เบิกครับอันนี้เอาไปปัดเงา
เอาไปปัดเงาโอเคครับ
ครับแล้วก็มีพวกฝาเครื่องเบิกฝาไหน
ฝาเครื่องฝาไหนอ๋อนี่พี่ก๊อฟใส่คลัตช์ด้วย
ใส่คันมือครับ
ใส่คลัตช์มือด้วย ก็คือนี้เป็นฝาแท้เลยใช่ไหมครับ
ฝาแท้ครับ
เราก็จะเก็บน็อตหมดเลยทั้งคัน
เก็บน็อตหมดเลย
ครับผม
แล้วก็มีข้างหลังก็
ครับ
มีพวกมือลิงเนี่ยมือลิงนอก
มือลิง มือลิงนี่เป็นของอะไรครับพี่ก๊อฟตัวนี้
ของเขี้ยวหมูครับ
มันเป็นของแท้ครับพี่ก๊อฟ
ของแท้ครับ
ไม่ใช่ของไทยครับพี่
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยแล้วราคาเป็นไงครับพี่ก๊อฟ
การรวมชุดนี้ก็ประมาณ 3,000 นะ
ฮะ อะไรบ้างครับพี่ก๊อฟถามมัน
ก็อันนี้ 2,800ครับ
มีมือลิง ครับแล้วก็
แล้วก็อันนี้ต้องซื้อ2ชุดนะ
สองชุดเลยครับพี่
ใช่เอามาประกบกันให้มันได้ขี่
อ๋อ
ก็รวมๆก็
3,000เลยครับพี่
3,000 นิด
โอ้โหแล้วพี่ก๊อฟใช้งานยังไงครับคันนี้แต่งโหดแบบนี้
ๆก็ ไม่ได้ใช้
<laughs> อ๋อคนนี้คันนี้ได้ขี่บ้างไหมครับพี่
ขี่ครับแต่ขี่น้อยเพราะ
ขี่อยู่
ไม่รู้จะขี่ไปไหน
<laughs> ไม่รู้จะขี่ไปไหนมีหลายคันใช่ไหมครับ
มีหลายคัน
โอเคครับฝาดำก็แบบเสียบ
ใช่ครับอันนี้ไป powder coat มา
powder coat ครับพี่ก๊อฟที่ไหนครับพี่ก๊อฟในเมือง
ครับ ที่แถวท่าศาลาละ
อ๋อ
ที่เขา powder coat อยู่
สงสัยต้องเอาท่อไปทำบ้างแหละ
ใช่นี่ท่อก็ powder coat ท่อแท้
<laughs> อ๋อที่ powder coat อ๋อแพงไหมครับพี่ก๊อฟนี่ถ้า powder coat เป็นพันไหมครับ
ต้องไป ไม่แน่ใจนะน่าจะเกือบถึงมั้ง
อ๋ออ๋อพี่ก็ไปทำหลายชิ้นนะครับวันนั้น
หลายชิ้นครับ
โอ้หลายชิ้นมันทนกว่าพ่นสีแน่นอน
ทนกว่ามันไม่ลอกเลยมัน
ไม่ลอกเลยใช่ไหมครับ โอเคครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟครับโช้คหลัง
โช้คของชัยโยครับ
ครับชัยโยตัวนี้อีกเท่าไหร่ครับพี่ก๊อฟตัวนี้
1,700ครับ
1,700ตัวนี้ปรับได้ใช่ไหมครับ
รับน่าจะได้นะแต่พี่
แต่ว่าไม่ได้ปรับใช่ไหมครับ
ไม่เคยปรับ
โอเคครับ ฝั่งนู้นแหละครับพี่ก๊อฟ
ฝั่งนี้มี
ฝั่งนี้มาดูพวกโซ่สเตอร์หน่อยครับ
ครับเป็นสเตอร์อัลลอย
ครับสเตอร์อันลอย
ครับผม
สีแดง
สีแดง
นี่ขนาดเท่าไหร่ครับพี่ก๊อฟ
415ครับ
โอ้415เล็กมาก
โซ่ก็ RK
ครับแล้วพวกดุมสเตอร์นี่ต้องเปลี่ยนไหมครับพี่ก๊อฟหรือว่าใช้เดิมเลย
อันนี้ใช้เดิมครับ
ใช้เดิมมันเลย
เพราะไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม <laughs> มันก็
<laughs> สเตอร์นี่กี่ฟันครับพี่ก๊อฟคันนี้ทด
32ครับ
32 หน้าเหรอครับ
ครับ 14ครับ
14 32เป็น415สเตอร์นี่แพงไหมครับพี่ก๊อฟ
415 550 บาท
โอ้โหสเตอร์อันเดียว550 แล้วโซ่อะครับ
ครับ โซ่500
โอ้โหเป็นพันแล้วพี่ <laughs> หน้านี้ ด้วยไหมครับพี่หรือว่าธรรมดาหน้านี้มันเป็น
หน้าธรรมดาหน้าก็เป็นสเตอร์แท้
เอาไป
ไปกลึง
กลึงออกโอเคประมาณนี้ชุดหลังโอ้พี่ก๊อฟแล้วพวก arm ด้วยครับ
อาร์มก็ powder coat
powder coat เหมือนกันอันนี้ก็คือจะเป็นไล่น็อตนาคม
ใช่ครับ
คร่าวๆทั้งคันนี้เท่าไหร่ได้ครับพี่ก๊อฟ
ค่าอะไร
ค่าน็อตนาคม คันนี้
พี่ว่า 3-4 พันต้องมีนะ
3-4 พันต้องมีใช่ไหมครับโอเคฝั่งนี้มี
ครับ มีคันเกียร์
ครับคันเกียร์โอ้นี่งานอะไรครับพี่ก๊อฟไม่
งานนอกครับ
งานนอก แท้ใช่ไหมครับพี่ก๊อฟตัวนี้
แท้ครับ
กี่บาทครับตัวนี้
อันนี้เพิ่งสั่งมา 2,200
2,200 คันเกียร์ตรงรุ่นครับพี่ก๊อฟ
ครับ ตรงรุ่นครับ
ตรงรุ่นเลย 2,200นะครับแล้วพวกไอ้พวกฝาเครื่องอะไรพวกนี้พี่ก๊อฟทำยังไงครับ
อันนี้เบิกใหม่หมดเลย
เบิกใหม่หมดเลยครับเท่าไหร่ได้ครับพี่ก๊อฟตัวนี้
ครับ อันนี้ข้างนี้950
ข้าง 950แล้วข้างในนู้นเท่าไหร่ครับฝั่งนู้น
ประมาณนี้ ฝั่งนู้นประมาณ1,100
1,100
รวมพวกอุปกรณ์นะ
อ๋อรวมหมดแล้วใช่ไหมครับ แล้วพวกนี้แหละครับพี่ก๊อฟ
อันนี้น็อตให้เพื่อนกึ่งให้น้องครับ
อ๋อ กึ่งเลยครับนี่
ก
อ๋อ
ึ่งบ้านเราเลย
กึ่งบ้านเราเลยนะครับ
ทำกันเอง
ครับไอ้พวกสเตย์อะไรทั้งหลายนี่คือพี่ก๊อฟเบิกหมดเลยครับ
เบิกใหม่หมดเลย ก็คือเบิกเกือบทั้งคันนะ
เกือบทั้งคันเลย
เกือบทั้งคัน
งบประมาณเยอะไหมครับพี่ก๊อฟคันนี้
ก็เยอะอยู่นะ
<laughs> หลายหมื่นแล้วพี่
<laughs> เยอะ หลายครับ
น่าจะหนักที่เครื่องไหมพี่คันนี้
หนักที่เครื่อง
โอเคไปก๊อฟเดี๋ยวเราไปถามเครื่องดีกว่าคันนี้
ได้
ต้องถามพี่ก๊อฟเลยว่าทำอะไรบ้างครับพี่ก๊อฟเครื่องคันนี้
อันนี้เป็นลูก59 65ครับ
ครับ59ชัก 5เป็นคาบู
ครับ คาบูเป็นคาบูเอ็นโปรอาร์ม
พี่ก๊อฟ ครับแล้วพี่ก๊อฟไล่น้ำมันยังไงครับคันนี้
เป็นน้ำมันออกเทนครับ
สีฟ้า
สีฟ้า
นึกยังไงพี่ก๊อฟไล่น้ำมันออกเทนครับ
ก็รถไม่ได้ขี่ก็ตอนแรกจะทำรถแข่ง
ครับ
แต่ก็ดูแล้ว ไม่น่าจะแข่งดีกว่า
<laughs> ลิตรละ100นะพี่
ลิตรละ100ครับก็ไว้ขี่เล่นครับ
ไล่ยากไหมครับพี่ก๊อฟถ้าเป็นกับเทียบน้ำมันปั๊ม
ไม่ยากครับ ไม่ยากง่ายง่ายกว่าด้วย
ง่ายกว่าด้วยแต่ว่าแพง
มันทนกว่า
ใช่ไหมครับแล้วท่อพี่ก๊อฟผ่าที่ไหนครับ
ท่อ ร้านนาเอ็กไง
ร้านหน้าเอ็กเลย
ร้านนาเอ็ก
ตัวนี้ก็ผ่าตรงรุ่นเลยไหมครับพี่ก๊อฟ
ตรงรุ่นครับ
ผ่าเปิดหรือยังไงครับตัวนี้
เปิดเลย
ลั่น
ลั่น
แน่นอน
แน่นอน
<laughs> โอเคประมาณนี้นะครับชุดหัวก็คือพี่ก๊อฟจะเก็บน็อตหมดเลย
เก็บหมดเลยครับ
เก็บหมดเลยนะครับผม โอเคฮะชัดเจน <laughs> โอเคครับพี่ก๊อฟอันนี้ฟังเสียง
ได้ครับ
ท่อได้ไหมครับ โอเคพี่ก๊อฟ โอ้โหพี่รู้เรื่องเลย <laughs> โอเคครับประมาณนี้พี่ก๊อฟฝากร้านหน่อยครับพี่
ครับก็ร้านอยู่เคหะหนึ่งครับอยู่ที่นครศรีธรรมราชข้างโลตัสมีอะไรก็เข้ามาได้
ครับ ครับเฟซเหรอครับ
เฟซกับนัชยาโบโบครับ
เป็นภาษา
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะครับผม
ได้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว รถคันต่อไปก็ ทำจากที่พี่ก๊อฟเหมือนกัน
ใช่ครับ
เยอะไหมครับพี่
เยอะ
เยอะนะ
เยอะเยอะ
โอเคขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ